อยู่ครับเป็นอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
ขายได้บ้างยังอะ
ก็ได้ ปีนี้แย่ครับ
อืม ยังสะดุด
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับทำประมงดีกว่าครับนี่ครับปูครับแน่นอนครับตัวใหญ่มากครับ
<laughs> ทำประมง
ตัวนี้ประมาณสองขีดได้นะครับ
ประมงก็แย่อะของมันถูกอะ
ช่วงนี้เหรอครับ
อืม
อืมของ ก็นี่โลละสองร้อยไหมครับ
มันก็ถูกกว่าทุกที่
สองร้อย ก็เป็นมันเป็นต้นน้ำไงเขาต้องซื้อถูกไปเพราะว่าพวกอ่าแม่ค้าพ่อค้าก็ต้องไปขายต่ออีกทีหนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดเขาซื้อไปแพงเขาไม่รู้จะขายเท่าไหร่
อวนมันแพง
ครับนี่ครับตัวนี้ยังเป็นอยู่เลยครับ ดิ้นอยู่เลยครับนี่นี่
อวนมันแพงมากเลย
นี่ครับปูม้าเป็นๆนะครับใครไม่เคยเห็นนะครับนี่ปูม้าเป็นครับ ตัวนี้พอขึ้นมาจากน้ำมันก็อยู่ได้ไม่นานครับไม่เกินสองชั่วโมงครับก็จะตายนะครับ เพราะเขาต้องอยู่ในน้ำครับ ตัวนี้เขาจะส่วนมากไปทำปูผัดผงกะหรี่นะครับแล้วก็นึ่ง นึ่งนะครับในร้านอาหารภัตตาคารนะชอบทานกันครับปูม้าครับ ปูม้าเรียกว่าปูม้า สีน้ำเงินครับ Blue Crab นะครับภาษาอังกฤษ Blue Crab นี่ครับตอนนี้กำลัง ปลดกันอยู่นะครับ
ส่องด้วยปะ
โอ้นี่ได้ปลาหมึกด้วยครับ อ๋อมีปลาหมึกด้วยตัวหนึ่งครับแต่ว่าตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว นี่มีปลาฮะได้ปลามาด้วย แล้วก็มีปูนี่ปูประหลาดครับปูอะไรไม่ทราบครับ นี่ครับปูโอ้ ยังไม่ตายนะครับ
ช่วงเทศกิจทะเลเนี่ยช่วงนี้ถ้ามีตังค์ไงมาสู่ที ชอตกันเยอะ เออ ไม่เจอแล้ววันไหนดิอยู่แรกก็ไม่ตัวทั้ง ต้องไปแดงมีหมาแล้ว ไม่ที่ไหน อืม ไอ้หลวงพี่เห็นเรายังยาได้ ยาได้บ้างปานมันก็
ที่นี่บางเบิดนะครับปูเยอะมากนะครับ
มีตังปามตังยางอะไร
ก็จะมีชาวประมง
อืม
จำนวนมากนะครับนี่ครับเอาอวนแบบนี้ครับ
คนเองเล่นมาไปยัง
อวนแบบที่เห็นนะครับอวนสีฟ้านะครับกองหนึ่งก็มีหกผืนนะฮะก็ไปวางไปจมไว้ใต้ทะเลนะครับ
เปิดได้แล้วสองปีแล้วที่ปีมันทั่วก็ลูกน้อง
สองสามวันแล้วก็ไปปลดไปกู้มานะฮะได้มาแบบนี้ครับ นี่ครับ
ลูกน้อง
เป็นผลงานนะครับ
บอกไม่ก็
เป็นผลผลิตที่ออกมานะครับ พอได้
ติดน้ำไว้นั้น
คุ้มแล้วครับ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับเพราะว่ามีคนมา ซื้อหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ
นอนเลยไม่ขึ้นไป
ไข่ลากทรายนะครับ
ไหนอยากพุทธวนห้อง
ไข่นี้มันแต่อันนี้ไข่มันจะออกดำๆแล้วทานไม่ได้นะครับไข่ลากทรายนี้นะฮะ ก็จะเอาทิ้งไปแล้วก็ ทานเนื้อครับก็จะทานเนื้อ
ลงไว้หลังเรือนะ
นี่
ตังค์หน่อยๆก็ต้องไปหาที่ลุดธนาคาร
อืม ทั้งทั้งเธอเหมือนกันแหละ
อืม
ทั้งเธออยู่ตกส
อืม
ป้าปามปีเอาป้าปาม
อืม
อืมเอาไว้รอ พอเลยปะ ลูกไม่ค่อยเก่งเลยพี่
เอาเถอะ
ไม่จะไปนะคือหายมันจะไม่ไปหรอก ไม่ไปนะ จ้างคนรวยปีก็ต้อง
อืมตัวนี้ตัวโตครับ
ควักกระเป๋าเลยถือหายแล้ว ต้องลมเลยเนี่ยพอเลี้ยงไทยได้ หลุดก็ปลาขึ้นมาแล้วปู
ไม่มีไม่มีติดว่างั้นแต่เรียกว่าอืม ไม่รู้ก็ฮอกเปล่าวะนะทำไมติด
ไหนไหน
นู่น
เข้าบ้านนู้นอ๋อเดี๋ยวเข้าไปดู ตัวนี้ประมาณสามขีด
เนี่ยตัวแบบนี้สู้ตัวคนยินน้อยๆไม่ได้แล้ว
อืม
ตัวเล็กแน่นกว่าใช่ไหมฮะ
เล็กนะ
อ๋อเห็นบอกว่า ปูตัวเล็กขนาดกลางๆจะแน่นนะครับ ตัวโตบางทีมันก็เนื้อมันจะน้อยครับ
เออแต่มันให้เลือดมันบอกเลือไม่เป็นเว้ยเลือประเดี๋ยว มันว่าตัวอย่าว่าเลือตัวเล็กหายแล้วตัวนั้นนะนะ
อ่าใช่
ก็เลือไปเถอะให้มันแน่น วันนั้นมันให้ตัวเล็กไปพัดกะทิ
ก็เลยว่าเป็นไม่ได้ร้านร้านบ้าน
เราคนห้ายา
อืม มันไม่แพงเลยอะสำหรับเรื่องดีอะ
อืมคนที่กู้ แต่มันมาไม่ก็ไม่นั้นมันเหลือแต่งอืมปลาลูกที่คิดก็กับแพงก็ตายเลยไม่อยากกินเนอะ
อ๋อคนบ้านๆก็มากินแหละ <laughs> ร้านก็เลือกเหมือนกันวันโลตัว
อืม น้ำมัน
อะไรก็น้ำมัน
อ๋อ ไม่ บ้านบ้านก็ไม่กินไหม กินแค่พี่อยากกินนะ ตายจะไม่ได้
อืม มันปีเดียวเป็นคน
กินได้